And all that I can see, just another lemon tree. I wonder how, I wonder why. The day you tell me about the blue sky, and all that I can see.
ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ DGCTV นะผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม All Star Tower Defense โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาขอรีวิว2ตัวนี้เป็น3กับ4ดาวในตู้สุ่มกระชายที่ผมสุ่มได้นะก็เป็นอิจิโกะก็คือนี่เป็นร่าง3ดาวแล้วก็ร่าง4ดาวนะครับผมโอเค ผมจะลองมารีวิวนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับการโจมตีมันอะไรประมาณนี้ผมก็จะมาดูนะผมว่าจะโจมตีประมาณไหนนะครับผม ก็เป็นสีขาวนะก็คือเป็นฮอลโลอิจิโกะหรืออิจิโกะในร่างฮอลโลนะครับผมโอเค ก็ ตัวก็จะประมาณนี้เป็นสีขาวเป็นเสื้อสีขาวนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะลองทำงานรีวิวนะผมเดี๋ยวผมจะไปรีวิวกันที่ขอโหมด Infinite แล้วกันเนาะโอเคขอไปรีวิวที่โหมด Infinite แล้วกัน โอเคเดี๋ยวผมไปที่โหมด Infinite ก่อนโอเคครับตัดภาพไปตอนที่ อยู่ในโหมดแล้วกันนะโอเค bye ไป ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกมแล้วผมก็ทำการวางอิจิโกะฮอลโลอิจิโกะนะครับผมเป็นร่าง3ดาวได้วางไปที่เรียบร้อยนะผม ก็เริ่มต้นอยู่ที่ damage 208นะระยะ6แล้วก็โจมตี1วินะครับผมโอเค ตัวหลุดเดี๋ยวผมขอวางเจนอสไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเควางเจนอสไปก่อนตัวหนึ่งโอเค นี่ครับผม ค่อนข้างโอเคนะมันเป็น3ดาวนะผมก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับ3ดาวเนาะ ระยะค่อนข้างที่จะง่อยไปนิด <laughs> ระยะ6ดูวงแคบมากวงเล็กมาก เอาอะไรไม่ได้ผมก็เป็นตัว3ดาวนะครับผมก็เป็นของสะสมนะสำหรับสายสะสมก็สะสมไว้นะครับผม โอเคดูฟันนะผม เป็นฟันนะไม่ติดเลือดไม่ติดเลือดไหลนะผมเป็นฟันปกตินะ โอเค นี่โอเค เดี๋ยวผมขอทำการฟาร์มเงินก่อนละกันได้ไหม ฟาร์มเงินก่อนได้ไหมเดี๋ยวค่อยฟาร์มแล้วกันเนาะโอเค ท่า2ปุ๊บโอเคเอ้ยลืมบวกอะไรมั่งอะลืมดูครับผม ลืมดูฮะบวกอะไรมั่งก็ย้อนไปดูเอาเองเนาะ <laughs> ผมลืมดูฮะ ก็น่าบวก damage เนาะ บวก damage มา100นิดๆนะ100เท่าไหร่ไม่รู้100นิดๆประมาณนั้นเลยนะ ก็ระยะการโจมตีเท่าเดิมทุกอย่างนะ โอเคก็ฟันโอเคท่าเดิม โอเคครับผมฟันฟัน ฟัน ฟันไปฟันฟัน <laughs> โอเคเดี๋ยว ดูนะผมเป็นฟันขั้นต่อไปนะผมขั้นต่อไปอยู่ที่ไม่บวกอะไรนะบวกแค่ damage นะ 145.6 นะผมสำหรับ damage ไปดูปุ๊บ โอเคต่อไปก็บวกระยะ1นะผมลดความเร็วการโจมตีนะผม 0.15 วินะก็เพิ่ม damage มี208นะครับผมเดี๋ยวรออัพก่อน โอเค ตี457ก็มันก็ไม่ดูแย่มากนะครับผมโอเค สำหรับ3ดาวนะก็ไม่อยู่แย่มากก็ถือว่าดูดีเลยแหละสำหรับ3ดาวนะ โอเคฟันนะ ฟัน เขา ดีมันก็ดีอยู่นะอ่ะลองอัพต่อไปนะบวก damage แล้วก็ ลดความเร็วการโจมตี 0.15 วินาทีแล้วก็เพิ่มระยะ1นะผมอัพไปปุ๊บ นี่ โอเคอยู่นะ โอ้โหโมเดลไม่โหลดฮะเน็ต ช้าขออภัยครับผมโมเดลไม่โหลดเนาะ โอเค นี่สำหรับอิจิโกะ3ดาวนะครับผม เป็นฮอลโลอิจิโกะนะไม่ใช่อิจิโกะนะครับผมเป็นฮอลโลอิจิโกะนะครับผม ถามว่าอิจิโกะผมไม่ได้ดูบีดนะผมเลยไม่รู้นะว่าในเรื่องเป็นยังไงแต่ว่าไม่น่าจะใช้ตัวเดียวกับอิจิโกะนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม ปึ๊บอัพไปตันแล้วนะผมก็ตี ตัวเดียวนะผมความเร็วการโจมตีเปลี่ยนเสื้อด้วยเหมือนใส่เสื้อของอิจิโกะเลยนะผม มันเป็นฮอลโลอิจิโกะที่ใส่เสื้อของอิจิโกะนะ ก็ การโจมตีความ damage นะผม damage อยู่ที่ 977.6 นะผม ก็ความเร็วการโจมตี 0.7 วินะผมแล้วก็ระยะ 8 นะโอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่นะก็ไม่แย่มากนะครับผม โอเคถือว่าไม่แย่มากอะไรขนาดนั้นนะครับผม โอเคเดี๋ยว จะทำการดูตัวต่อไปก่อนแล้วกันนะ ต่อไปก็จะเป็นอิจิโกะ4ดาวนะครับผมโมเดลตัวนี้ผมชอบนะผมค่อนข้างที่จะชอบอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะผม ค่อนข้างที่จะดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับ อิจิโกะ4ดาวนะผมคอยดูนะผมนี่ เริ่มต้นอยู่ที่ damage 450ระยะ9โจมตี1วินะครับผม เพิ่มอัพไปก็จะเพิ่ม damage 450นะผมอัพเลยปึ๊บ โอเคแล้วก็อัพใช้เงินน้อยมากครับผมใช้แบบลง story แบบต้นเกมได้นะในความรู้สึกผมนะ โอเค ปึ๊บอัพไป2ขั้นเพิ่ม damage อีกโอเคขั้นสุดท้ายอัพแค่3ขั้นนะผมน้อยมากครับผม เพิ่ม damage อยู่ที่ 1,800 เลยนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นตี LE Spin อะไรสักอย่างไม่ค่อยเก่งอังกฤษขออภัยฮะ โอเคฟึบอัพไปเลย damage อยู่ที่ 3,150 นะตี1วิระยะ9นะผมเป็น LE รอบวงนะเป็น Full AOE นะครับผม ที่ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับผมนะ ค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมสำหรับอิจิโกะนะ ผมดีนะผมว่ามันดีนะผม แล้วผมจะลองเอาอิจิโกะนี่มา วาง โอเค ผมจะลองอยากลอง buff ดูฮะว่าถ้าสองตัวนี้มัน buff มันจะตีเท่าไหร่นะผมลองดูก่อน เดี๋ยวรอตัดภาพไปตอนเงินตอนผมวางเออร์วินเสร็จก่อนแล้วกันนะเพราะตอนนี้เออร์วินน่าจะยังไม่ได้นะผมโอเค โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการวางเออร์วินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคมาผมจะลองกดเออร์วินก่อนเลยนะ โอเค กดไป โอเคครับผมมาดูที่4ดาวนะ4ดาวโจมตีอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 9,450 นะในเลเวล50ใช่ไหม51นะผมที่ผมอัพไว้เนาะค่อนข้างที่จะชอบ โอเค3ดาวโจมตีอยู่ที่ 2,932 เฮ้ย ถือว่าโอเคนะครับผมค่อนข้างที่จะดีอยู่นะเป็น4ดาวนะสำหรับ4ดาวผมแนะนำให้ใช้ในต้นเกมได้ครับผม โอเค สำหรับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะผม3ดาวกับ4ดาวนะ โอเคนะผมก็จะประมาณนี้ผมก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะผมก็ เพิ่งกลับมาทำคลิปนะผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมก็ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไปเลยนะครับผมก็ ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายครับผมค่อยเจอใหม่คลิปหน้านะ ไปละฮะบ๊ายบายฮะ